ครับ สวัสดีครับ ผมนายภูเมฆไกรวิชัยนะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ เป็นครูแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการนะครับ วันนี้มีความยินดีนะครับ จะนำเสนอนะครับ สิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่นะครับ ตู้กำจัดกลิ่นรองเท้านะครับ สภาวะทุกวันนี้นะครับ สิ่งแวดล้อมเป็นพิษเยอะนะครับ ไม่ว่าจะอากาศน้ำนะครับ ส่วนรองเท้านะครับ คนทำงานหรือว่านักกีฬานะครับ ถ้าใส่รองเท้ามาทั้งวันนะครับ จะมีกลิ่นเหม็นเหม็นอับบ้างมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ตามตึกตามอาคารนะครับ จะมีปัญหารองเท้านะครับ มีจะมีกลิ่นเหม็นมาก ไม่สามารถดับกลิ่นได้ ส่วนถ้าเกิดอยู่ตามบ้านตามทั่วไปนะครับ ก็จะใส่พวกตากแดดนะครับ ก็จะดับกลิ่นได้ หรืออาจจะใส่หนังสือพิมพ์แต่ก็จะกลิ่นก็ยังมีอยู่นะครับ เลยเป็นที่มาของเครื่องกำจัดกลิ่นรองเท้าตรงนี้นะครับ ครับอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะครับ เริ่มจากตัวฟอกอากาศตรงนี้นะครับสองตัวนี้นะครับสองชุด สวิตช์เปิดปิดนะนะครับ ตรงนี้สวิตช์สวิตช์เปิดปิด แล้วก็ปลั๊กเสียบไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว timer นะครับ ตั้งเวลานะครับ และจากนั้นก็เป็นตู้รองเท้านะครับ ซึ่งถ้าเราอยากได้รองเท้าใส่เยอะก็ขนาดตู้ก็ต้องใหญ่ขึ้นนะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เริ่มจากครับเข้าไฟเนี่ยไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟก็จะเข้ามายังตรงนี้นะครับ timer timer คือตัวตั้งเวลานะครับ ว่ากำหนดว่าจะใช้ระยะเวลาในการกำจัดกลิ่นรองเท้านานแค่ไหนนะครับ จากนั้นก็จะมีไฟนะครับผ่านเข้ามายังวงจรเครื่องฟอกอากาศนะครับ ตรงนี้จะสร้างประจุไฟลบขึ้นมานะครับสองตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งเวลานะครับเรียกว่า timer นะครับ ตั้งเวลาว่าจะกำจัดกลิ่นรองเท้านานแค่ไหนนะครับ ถ้าอย่างหนึ่งคู่นี่ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีก็พอนะครับ แต่ถ้ามีสักสองคู่ก็สักสี่สิบนาที แต่ถ้าจำนวนรองเท้าใส่สูงสุดได้ประมาณห้าคู่นะครับ ก็ตั้งเวลาสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ หลักการง่ายๆครับ ก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ สวิตช์ปุ๊บนะครับ เปิดปุ๊บนะครับจะสังเกตนะครับ พัดลมนะครับจะหมุนนะครับ ดูดอากาศออก จากนั้นตัวฟอกอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะทำงานนะครับ โดยรองเท้านะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนรองเท้านะครับ ถ้ารองเท้ามีหลายคู่นะครับ เราก็ต้องตั้งเวลานะครับ ประมาณ สี่สิบ นาที แต่ถ้ารองเท้าสักหนึ่งคู่ก็สัก ยี่สิบ นาทีก็พอครับ ตัวตั้งเวลาตรงนี้นะครับ สามารถตั้งสูงสุดได้ถึง สิบนะ สิบ ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ สิบ นาทีถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนรองเท้า ถ้าเราอยากได้รองเท้าเยอะๆนะครับ ก็ทำตู้ขนาดใหญ่เพิ่ม แล้วก็เพิ่มตัวฟอกอากาศตรงนี้เข้าไปนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นการสาธิต การใช้เครื่องกำจัดกลิ่นรองเท้านะครับ ของสิ่งประดิษฐ์ของวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการนะครับ แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ